ดับบน
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่านนะครับ
ดับอยู่อยู่นี่
ตอนนี้เวลานะครับกะ ตี 5กว่าๆนะครับใกล้จะเสริงสางกันแล้วนะครับ มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับ มื้อนี้เสาร์นี้นะครับ เป็นเสาร์ของวันที่5นะครับวันพุธนะครับ มื้อนี้ แม่บ้านก็กลับมาจากกรีดยางนะครับเนี่ย ไปกรีดยางผู้เดียวแม่บ้านมื้อนี้นะครับแอดวิไลบ่ได้ไป ครับมื้อนี้วันพุธ ตามความเชื่อทางอีสานมื้อนี้ ทางแอดวิไลกับแม่บ้านนะครับกับพอจำจะทำพิธีแก้บน นะครับที่ดอนปูตา นะครับอีกจักหน่อย ก็จะได้ออกไปทำพิธีแก้บน อันแม่บ้านอย่าลืมปันทันเด้อ ธูปที่เอามาไปจุด ขอเลขน้ำปูตาน้ำ
มีบ่ล่ะ
มี ที่ฉบาเอามา
มีไหนบุ
อยู่ในตู้ ไปจุดขอตัวดีน้ำเพลินเดียวสิมาบอกให้ FC ฟังนะครับว่า
ถ่ายรูปพร้อมกัน
ธูป ที่จะไปแก้บนมื้อนี้จะไปจุด นะครับเพราะว่า แอดวิไลได้แก้บนได้บนไว้นะครับมื้อนี้จะไปแก้ เลี้ยงหัวหมู ให้ปูที่ดอนปูตานะครับเป็นเสาร์วันพุธ เพราะว่าทางบ้านแอดวิไลจะถือเอาวันพุธเป็นสิ่งสำคัญเป็นมือสำคัญนะครับของเลี้ยงปูตา ทุกวันพุธนะครับจะมีการแก้บนอยู่ตลอด ที่ดอนปูตานะครับบ่ใกล้บ้านแอดวิไลนะครับ บ่ไก่ บ่ไก่ว่าที่ว่าแบบนี้
ดับบ่อยู่
นะครับ
ล่างดับบ่อยู่จั่งซี้
อาจจะได้กามาเบิ่งกันนะครับมาเสาร์นี้นะครับมีตัวเลขแนวทางมาฝากก่อนจะไปทำภารกิจต่างๆนะครับ แอดวิไลได้มาแล้วตัวเลขแนวทางนะครับของเซียนไปตามสูตร ครับน่าเสียดายครับงวดที่ผ่านมา ครับงวดที่ผ่านมานะครับเฮา สุดจับคู่เพิ่นจับมาให้เป็นแนวทางบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ เป็นบนล่างนะครับ มาเฉพาะเลขวิ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ มาเฉพาะเลขวิ่ง4มา4มาล่างนะครับก็คือ ชุดล่างแตก54 นี่ครับ
ดับอยู่อยู่เด้อพ่อ
แนวทางเซียนไปตามสูตรนะครับถือว่าเป็นการเปิดตัว
ล่างดับอยู่ ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่าง
นะครับ มาเฉพาะเลขวิ่ง4มานะครับ ล่างแตก54มาในคลิปนี้เช้านี้นะครับแอดวิไลนะครับ
ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่าง
มีตัวเลขแนวทางนะครับมาฝากกัน ของเซียนไปตามสูตร นะครับ เพิ่นส่งมานะครับ ในไลน์นะครับ เป็นล่างอย่างเดียว นะครับ มีเลขดับให้เบิ่งพร้อมนี่ครับหลักฐานการส่งแนวทางมา ครับมื้อนี้เสาร์นี้เฮา งวดนี้เพิ่นแยกบนแยกล่างมานะครับ แอดวิไลจะลงชุดล่างให้ก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ลงชุดล่างให้ก่อนเตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ ไปตามสูตรนะครับซื้อสายาเพิ่น นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะลงให้เฉพาะชุดล่างก่อน ครับไปตามสูตรนี่คือฉายาของเพิ่น นะครับ ไปตามสูตร เป็นล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่16 มีนาคม ครับงวดประจำวันที่16มีนาคมเป็นล่างอย่างเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่ ย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนเดี๋ยวชุดบน เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วคือกันแต่ว่า อยากให้ FC นะครับ ดูชุดล่างไปก่อนนะครับ งวดประจำวันที่16มีนาคม68นะครับ ติดบนนะครับ อากาศร้อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ 2-3 วันมานี่นะครับ0ครับเขียนตามเลยนะครับ1 6 8 0168นะครับ นี่คือติดบนจับคู่นะครับจับคู่ มีทั้งเบอร์11ชุดนะครับเพราะว่าเพิ่นจับมาให้เป็นชุดเต็ม เดี๋ยวตัวเน้นย้ำเขาคอยเบิ่งกันเริ่มจาก8 8 3ครับ03เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ชุดเต็ม หรือว่าจะล่อเบิ่งตัวเน้นย้ำก็ได้ครับ16 4 6 5 6 8 5ต่อไปครับ8 9 89 15 15 58แล้วก็19 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 9ชุดนะครับแอปวิไลเบาผิด1 2 3 4 5 1 2 3 4 5กับมี10ชุด ทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ มี83 03ครับ1 6 4 6 5 6 8 5 8 9 1 5 5 8นะครับ19เหลือขาด89 8 98ครับขออภัย แอดวิไลจะลงสับสน เหลือ89 98เนี่ยครบครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครบ ครับครบแล้วนะครับ เข้ามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าเพิ่นเน้นย้ำมาให้เลยนะครับเซียนไปตามสูตรนะครับFC จะว่าหลายตัวด้วยครับเพราะว่าเพิ่นมีชุดเน้นย้ำให้อยู่นะครับมีชุดเน้นย้ำให้อยู่ นะครับเขาก็เอาตัวเน้นย้ำเลยก็ได้นะครับ สำหรับ FC ท่านใดว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นหลาย ย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียวนะครับเบิ่งให้ดี บน วันนี้เพิ่นแยกบนแยกล่างมากนะครับ บน มีตัวเน้นย้ำมากนะครับทวนตัวเลขให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับติดบนเพิ่นเด่นไปที่6นะครับ เด่นไปที่6วงกลมมากนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอามาเบิ่งกันเลยนะครับ83 03 16 46 56ครับ นี่คือ ตัวเลขแนวทางนะครับของเซียนไปตามสูตรนะครับสรุปให้ เสาร์วันที่5ด้วยครับคุณพ่อคุณแม่ สรุปวันที่5นี่คือบนเบิ่งให้ดีนะครับ แยกบนแยกล่างนะครับคลิปนี้ ขออภัยครับ FC ไม่ใช่บนเป็นล่างนะครับคลิปนี้ เป็นล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่นะอยากวิไลหลง เพราะว่าเพิ่นส่งมาร่วมกันนะครับ เป็นล่างนะครับ ขออภัยคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าส่งมาติดกันนะครับแอดวิไลกันลืมเบิ่งเป็นล่างนะครับเบิ่งให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่เป็นล่าง นะครับเป็นล่างเด้อครับ มีผิดพลาดได้นะครับเป็นล่างอย่างเดียว นะครับเป็นล่าง นะครับ หลักฐาน นะครับคุณพ่อคุณแม่ เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ ขออภัยนะครับเป็นล่างไม่ใช่บนนะครับ เอาวงกลมให้ นะครับเพิ่นวงกลมมานะครับมี83 03 16 46 56ล่างอย่างเดียวเบิ่งให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นล่างเด้อครับเป็นล่าง นะครับ จากใดก็มักชอบนะครับฝากแชร์ไปเสียนไปตามสูตร นะครับ แอปพิไลเกิดสับสนนะครับ คุณพ่อคุณแม่มักชอบฝากแชร์ไป เช้านี้จากลากันไปครับคลิปหน้าจะเป็นของสำนักใดรอติดตามกัน อยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ